ได้ยินเสียงพี่นัทปะ
กับ โหล
ต้องพูดดังอีกนิด
ได้ยินไหม
โอ้
sneakerbot
เฮ้ย
ไม่พร้อมกันเลย sneakerbot
เฮ้ย
จอแดน
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร
เอาใหม่
อะไร
sneakerbot
เฮ้ย
จอแดนตอบได้
ได้
คัดคัดคัด
sneakerbot
เฮ้ย
จอแดนตอบได้
ได้
ไนกี้ตอบได้
ได้
อาดิดาสตอบได้
ได้
โอเค
วันนี้รู้ไหมเนี่ยว่า
โจทย์จะเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้อย่างเดียวครับว่าต้องแบ่งทีมแล้วก็แบ่งด้วยการโอนอยออกแค่นั้น
รู้ได้ไง
ผมแอบอ่านมาหนึ่งบรรทัดถ้วน
รู้ว่าต้องแย่งกันกดกิ่ง
เออถูกต้อง
เฮ้ยทำไมเรารู้ลึกอ่ะ
เขามาโหลดแอป
รบกวน cue card อยู่นิ่งๆสิครับ cue card
แต่วันนี้เราจะมาแข่งกันแบบเป็นทีม
แล้วคือการแข่งรอบนี้มันรอบแล้วเป็นรูปใช่ป่ะแต่รอบนี้มันจะเป็นคลิป เราจะเปิดคลิปสั้นๆให้ดู แล้วถ้าทีมไหนอ่ะรู้ว่ามันเป็นคู่ไหนเมื่อไหร่ให้กดกิ่งมาตอบ เราจะวน loop ให้ดูทั้งหมด3รอบ แต่ถ้ายังไม่มีใครตอบถูกอีกเราจะมีคำใบ้ กติกาแรกต้องโอนให้ออกด้วยมือซ้ายเท่านั้นแขนซ้าย
โอเคผม
โอเค
ผมเอาก่อน
ใจร้าย
ใจร้าย
ทีมงานใจร้ายเลยครับ น้อยออก คุณภูมิออกไปก่อน
เอาก่อน
คนต่อไปคู่กับคุณภูมิ
ใครออก
โอ้น้อยออก
โอเค
สบายแล้ว
ขาวดำขาว
สบายแล้ว คุณนัทลำบากแล้ว
สลับที่
ใช่
ให้ขิงกัน
เออถามกลยุทธ์ของแต่ละทีมก่อนดีกว่าว่าแบ่งกลยุทธ์เป็นยังไงเอาฝั่งคุณนัทก่อน
ฝั่งผมอะครับ
ไปครับ
ถ้าเป็น street กับบูติกเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยเอง แต่ถ้าเป็น luxury เนี่ยคุณแซมต้อง take lead นะ
ได้
ทีมพ่อลูกป่ะ
พ่อลูกก็ต้องบอกว่าถ้าเราเห็นในเพจเนาะมันมีโพสต์ที่แบบเหมือนเป็นรายกรุ๊ปอะเออส่วนมากอะพวกเรา แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบบว่ารองเท้าบาสเนี่ยเชื่อว่าคุณภูมิมันตอบได้
เออใครจะใส่รองเท้าบาสไผ่
นั่นน่ะดิ
โอเค
พอไหม
พร้อมมั้งครับ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆให้วันที่
รองเท้าใครอ่ะมันมีตั้ง
ห้า
ห้าคู่ เฮ้ยอย่าเบียดอะไรอ่ะอย่าเบียดวะ อย่าเบียด
ให้ดูคู่ไหนอ่ะ
ป๊อปปี้
กว่าท่าทีแล้วใครจะรู้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมบอกว่า
เอา
อย่าเบียดดิภูมิ
ใครกดก่อน ไม่รู้
อะไร
ไม่รู้
ใครกดก่อน
ด้านหลังว่าไง
กรรมการไม่เห็น
เอาใหม่เอาใหม่
จับหูแล้วนับ1 2 3กดโอเคไหม
แล้วนะ
โอเค
Vans Old Skool สีฟ้า
ต้อง
ได้ไปหนึ่งแต้ม
ผมแถมให้ Jazz Stripe สีขาว
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใคร แค่ฉันมีเธอ
เจ้ารองเท้าใครอ่ะ
รู้แล้ว
รองเท้าใคร
เอารองเท้าใคร
ของ JJ เนี่ย Nike Dunk Low SB Travis Scott
เป็นเฉลยมันดีเลย
เธออยากเจอ star มาหรือเธออยากได้สตางค์ตัวพี่ understand ไม่ว่ายังไงก็ตาม
แล้วเอาของใครอีกเนี่ย
รอก่อนดิ ต้องเป็นพี่ก๊อฟอะ
เธออยากเจอ star มาหรือเธออยากได้สตาร์
เขายังไม่บอกเลยเอารองเท้าใคร
ไม่รู้กดไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เราใครของใคร
กดแล้วก็ตอบ
Air Jordan 1 Low X Travis Scott Mocha
ชื่ออย่างเต็ม
ถูกต้อง
เกมไม่
เมื่อกี้ลูกกดไม่ปรึกษาพ่อ
ผมยังไม่รู้เป็นของใคร
เดี๋ยวเกมไม่สูสีจริงๆผมก็รู้ความแย่
อ๋อ
ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้าง
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดได้เลยนะ เฮ้ยอะไรวะ
ตอบก็คือ
จอแดนสี่ป่ะ
Yeezy Slide ป่ะ
ผมไม่เห็น
ใช่
แต่ว่ามันเป็น
เป็นอะไร
เป็นไรเป็นไร
ไม่ต้องบอกสีกับตัวเลข
โอ้โห
ฝั่งนี้รู้เสียกับรุ่นหรือเปล่า
Yeezy Slide เอาไว้เหรอไม่รู้อะไว้อะไรป่ะ
อันนี้ให้หนึ่งถ้าก็ได้รุ่นอ่ะฝั่งนี้
Yeezy Slide สี bone ครับ ไม่มีรหัสรุ่น
ถูกต้อง
โอเค
สุดยอดสุดยอด
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้
เอาใครอ่ะ
ใครก็ได้เหรอ
ไม่มีทั้งสี่คน
เอาแค่ไอซ์กับแบงค์
มึงรู้แล้วเหรอ
มันกดไม่ติดอ่ะ
มันเสียงมันดัง
เฮ้ยทำไมแซมรู้แล้วอ่ะเคยดู MV มาก่อนเหรอ
ผมเห็นตัวนี้คู่นี้ผมใส่
ของใครของใคร
ของแบงค์ครับ Yeezy 500
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถูกต้อง
ถูก
โอเค
ผมขอลองตอบของไอซ์ครับ Converse Chuck Taylor All Star 70 สีดำ
ถูกต้อง
เย้
เฮ้ย
ไนซิน X อายุครบ 25 ปี ปีนี้เขาได้ทดลองทำงานเพลง
ทีมงานเตรียมตัวนะครับ
ไนซิน X อายุครบ 25 ปี
เดี๋ยว
ปีนี้เขาได้ทดลองทำงานเพลง
หมดแล้ว
โอ้โหใส่ได้ไหมครับ
เอาคู่ไหนเอาคู่แรกคู่สอง
เอาคู่แรก
คู่แรกไม่รู้
เดาว่าเป็น Balenciaga Speed Trainer สีดำ
ถูกต้อง
โอเคกลับบ้าน ไม่กลับจริง ไม่เล่น
ของจริงของจริง
เป็นไงวะ
ใช่ใช่ของจริง
ก็ถ้าจะให้เดาก็คือ เพราะว่าพื้นขาวแล้วมันมีร่องอะร่องตรงกลาง
ของจริงของจริง
โหดเกิน
ใครสนใจกันตั้งแต่วันนั้น วันที่เธอเองเป็นคนใจ
กด
อ๋อไม่ใช่ไนท์ว่ะ
เฮ้ยใครกดก่อนอ่ะ
กรรมการ
กรรมการไม่เห็นชัวร์
จับหู จับหู
อ่ะ
ผมละฮะ Balenciaga Triple S Green Yellow
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ลองเดินคนเดียวมันก็เอาไรจริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ
แล้วนะ3 2 1
ลองเดินคนเดียวมันก็เอาไรจริงๆมันก็ดีที่ไม่
อ่ะถามว่าใครกดก่อน
เอางี้
ตกลงกันเอง
เออ คุณไปไก่เกลี่ยกันเองว่าใครจะได้
ให้ทีมรู้ไหม
อ่ะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
คุณไม่เคยชนะผมนะแบบยูทูบ
เดี๋ยวก็รู้ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบชุบ
คุณไม่เคยชนะผมนะแบบยูทูบ
เดี๋ยวก็รู้
ก็จริงครับ
เราทีมเดียวกันไง เราทีมเดียวกันไง
Nike Cortez สี Forest Run Forest Run สีอะไรสักอย่าง
Forrest Gump
Forrest Gump
ช่วยกันช่วยกัน
ชอบที่มันช่วยตอบเลย
ก็มันตอบมาครึ่งหนึ่งแล้ว สงสาร
เย้
ออกได้ไหม DM กดไลค์หัวใจนี่เพราะอะไร อะไรครับเนี่ย
เพลงอะไรวะเนี่ย
แล้วนะ
ออกได้ไหม DM กดไลค์หัวใจนี่เพราะอะไร
ฮะใครอ่ะ
ออกได้ไหม
โอ้โห
รองเท้าผู้ชายใช่ไหมครับ Gucci Lighton 8 Sneaker
สุดยอด
คู่หนึ่งได้เปล่าของกวิน
อีกคนหนึ่งมองไม่เห็น
อีกรอบเปล่า
อีกรอบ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 
เอาเว้ย
โอเค
เตรียมตัวครับกรรมการ
ได้ไหม DM กดไลค์หัวใจนี่เพราะอะไร
ยังไม่เห็นหน้ากวินเลยดีกว่าเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ยอ๋อ
เอ้าคุณนับชนะคุณพี่เหรอ
Air Jordan 1 High Mocha ครับ เฮ้ย
โอ้โหทีมนี้แบบ
ปาดเทพจอแดนได้วะ
เขาจะไม่ได้อาเซทำไมเข้าใจ get out of my way เธอรู้ที่นั่นไม่มาเด What you want you know that I pay ถามว่าเธอเท่าไรจะรู้
ยอดไปเลย
ฮะ
คนไหนยังโอม
อ๋อ
คุณรู้แล้วเหรอ
ไม่เห็นเลย
เอ้ย
เฮ้ย
ว่าไป
ยังงงคนนี้ปะเนี่ย
แน่ใจเปล่า
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรองเป็นเท้ายังโอมหรือเปล่า
ขอเดา
แต่เป็น
Nike Air Force One
รู้ได้ไงวะ
เมื่อกี้ผมดูรองเท้าผิดคน
เมื่อกี้แซมดูคู่ไหน
ตรงก่อนหน้านี้
ชัวร์เลยไอ้นี่ใช่ไหมนี่ฮะไม่ใช่ไอ้นี่ก็นี่โมนาดนี่
ข้อโบนัสอันนั้นขาใคร
ผมต้องตอบแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
สุดท้าย
เอ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้ว
หาชัวร์นะหาชัวร์
ใครอะ เลซี่
ออร์แกนิก กับ กวิเอ้ยกับเลซี่ล็อกซี่
เดี๋ยวนะ
เอาของใคร
ขออีกรอบอีกรอบ
เอาของใคร
ทั้งคู่
ผมรู้คู่หนึ่งอะ
กระซิบมาดิกระซิบมา
โฆษณา
แต่คุณภูมิถึงก่อน
ซ้ายเนี่ยเดาว่า Air Force One สีดำปกติเนี่ยแหละใช่ไหม ขวาเนี่ย
Air More
Air More Up Tempo แต่สีอะไรไม่รู้
ซ้ายก็ถูก
ถูกสองคู่เลยแต่ว่า Air Force One มันเป็น Off
เอาไว้เนี่ย
ไว้
โอ้ยเพิ่งจะเลยแต่ไม่เคยเห็น Up Tempo สีนี้ว่ะ แล้วเป็น reflect ด้วยเหรอ แต่ข้างๆเขียนว่าแอร์ด้วยนะ อยากรู้ search
ตรงนี้เลย
เหรอ
รู้ไงก็อยากรู้อ่ะ
คุณเก็บความอยากรู้คุณไว้อีกแป๊บนึง
โอเคโอเคได้ได้
ปิดรายการก่อนปิดรายการ
โอเคโอเค
ให้ถามหน่อยว่ายากง่าย หรืออันนี้ง่ายไปคราวหน้าต้องยากกว่านี้อีก
อันนี้ได้อยู่ครับ แต่ผมว่าอุปกรณ์กระดิ่งเนี่ยต้องมีฮะ
กระดิ่งจริงๆอ่ะ
กระดิ่งจริง
จะได้ตบตีกันอย่างถนัดมือหน่อยฮะ
แล้วฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้หงอยๆนะวันนี้เรา
ต้องบอกตามตรงว่ามันไม่เข้าทาง
ไม่รู้เองแหละ
ใช่
เข้าทางเลยต้องยอมเขารอบนี้
ใช่เพราะผมอยากจะไปตั้งแต่3เกมแรกเลยซ้ำ
ข้อแรก
ใจเย็นอย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งลืมโอ้โห
ไอ้นี่เล่นมุกว่าจะไปจะไปไปจริง
รอบหน้าอยากได้โจทย์แบบ
จริง ๆ อย่างนี้ก็มันอยู่แต่ก็
ขอได้โจทย์ที่จอใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ผมว่าไม่เกี่ยวกับโจทย์อันนั้นไม่เกี่ยวกับโจทย์อันนั้นเกี่ยวกับอุปกรณ์
ว่าเอาแบบภาพที่แคปมาจากอันนี้อีกทีหนึ่งด้วย
อ๋อ
เป็นคลิปนี้มันไม่ค่อยชัด
เฮ้ยชัดก็ง่ายนี่ยิ่งตอบได้เลย
ไว้เผื่อเฉลยก็ได้ค่ะ อันนี้มันนั่งดู recap มันก็ยังแบบไม่ค่อยเห็น
หรือผมว่าเป็นแบบเอาแบบเปิดแผ่นป้ายก็ได้นะแล้วแข่งกันตอบคือแคปแต่รองเท้ามาเลยอ่ะ
แคปมาเลยก็ได้
นี่เราชี้โพงให้กันลอกมาเนี่ย
จัดไป
ครับก็สำหรับ Sneaker Bot วันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วกับการแข่งกันเป็นแบบทีมนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเมื่อเราลงคลิปก็จะสามารถตามมาดูเราได้ทันทีเลย แล้วก็สามารถติดตามคอนเทนต์ต่างๆ ได้ทาง Facebook แล้วก็ IG ของ SASOM Official ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้กับรายการ Sneaker Bot ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้
เอ้ยโอ้ยยังเพิ่งจบมาต่อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
สำหรับวันนี้อะไรต่อ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Sneaker Bot
ไม่มีการนัดใดๆทั้งสิ้น